ฉันยินดีต้อนรับทุกคน บริการวิเคราะห์ในการติดต่อ GURU.Markets ขอบคุณสำหรับการดูรีวิวของเรา ผู้ชมที่รักเราขอให้คุณมอบวิดีโอนี้ตามแบบของคุณ การยกนิ้วโป้งของคุณเป็นสิ่งจำเป็นอย่างมากสำหรับการพัฒนาโครงการ GURU.Markets ตอนนี้เราจะเปรียบเทียบผลการดำเนินงานปัจจุบันของบริษัท NextDecade Corporation ทิกเกอร์ NEXT บทวิจารณ์นี้สร้างขึ้นโดยใช้ข้อมูลที่เป็นปัจจุบันณวันที่ สิบ กันยายน สองพันยี่สิบสี่ ตามการจำแนกประเภท GURU.Markets บริษัท NextDecade อยู่ในหมวดหมู่ย่อย Oil and Gas มีบริษัท หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด แห่งที่มีส่วนร่วมในการเปรียบเทียบซึ่งเป็นตัวแทนมาก เราเริ่มต้นด้วยข้อมูลสรุปเกี่ยวกับบริษัท หากคุณสนใจคุณสามารถหยุดวิดีโอชั่วคราวได้ เราขอแนะนำให้ศึกษาพารามิเตอร์ทั้งหมดของบริษัทอย่างรอบคอบ คุณสามารถดูฐานข้อมูลพร้อมการแบ่งหมวดหมู่ของบริษัทได้โดยใช้ลิงก์ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ เราขอให้คุณแชร์ลิงก์ไปยังวิดีโอกับเพื่อนของคุณ ขอบคุณสำหรับการโพสต์ใหม่และการสนับสนุนอื่นๆ มันช่วยได้มากในการทำงานในอนาคต เอาล่ะเพื่อนๆมาเริ่มกันเลย มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดของบริษัท NextDecade Corporation มูลค่า หนึ่งจุดสองสาม พันล้านดอลลาร์ และการใช้อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ของหมวดหมู่ย่อยคือ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า พันล้านดอลลาร์ NextDecade Corporation มีส่วนแบ่งร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์สี่แปด และเป็นหนึ่งในบริษัทขนาดเล็กมากในประเภทย่อย มูลค่าตามงบดุลของบริษัทอยู่ที่ ศูนย์จุดหกหนึ่ง พันล้านดอลลาร์ และการใช้อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ของหมวดหมู่ย่อยคือ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ พันล้านดอลลาร์ NextDecade Corporation คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์สามเจ็ด โดยการเปรียบเทียบหุ้นครอบครองของตลาดและมูลค่าตามบัญชีเราจะเห็นได้ดังต่อไปนี้ ครอบครองส่วนแบ่ง NextDecade Corporation ในหมวดหมู่ย่อยเมื่อประเมินมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดคือ ศูนย์จุดศูนย์สี่แปดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าตามบัญชีเท่ากับร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์สามเจ็ด ซึ่งน้อยกว่าส่วนแบ่งของมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ การประเมินส่วนแบ่งการตลาดของบริษัทและการใช้อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ในงบดุลของประเภทย่อย แย่ ลบหนึ่ง คะแนน หนี้ขององค์กรที่วิเคราะห์มีจำนวน สองจุดแปดเจ็ดห้า พันล้านดอลลาร์ หนี้สินทางการเงินต่อมูลค่าตามบัญชีคิดเป็นร้อยละ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสาม ของเงินทุน การประเมินตามระดับภาระผูกพันทางการเงินของบริษัท แย่มาก ลบสอง คะแนน อัตราส่วนมูลค่าตลาดของบริษัทต่อกำไรคือ ศูนย์ ค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยคือ สิบจุดสี่ ซึ่งแย่กว่าค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อย การประเมินราคาหุ้นของบริษัทถึงกำไรเปรียบเทียบกับหมวดย่อย แย่มาก ลบสอง คะแนน กำไรในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ลบ ยี่สิบหก ล้านดอลลาร์ ไม่ทราบรายได้ล่วงหน้าสำหรับ สิบสอง เดือนข้างหน้า และนี่เป็นสิ่งที่ไม่ดีต่อโอกาสของบริษัท การประเมินตัวบ่งชี้กำไรที่คาดการไว้ในอนาคตโดยเปรียบเทียบกับในหมวดย่อย แย่ ลบหนึ่ง คะแนน อัตราส่วนราคาต่อรายได้ของบริษัทคือ ศูนย์ ค่าเฉลี่ยในหมวดหมู่ย่อยคือ ศูนย์จุดเก้า ซึ่งแย่กว่าค่าเฉลี่ยในหมวดหมู่ย่อย การประเมินราคาหุ้นเป็นตัวชี้วัดรายได้เปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทประเภทย่อย แย่ ลบหนึ่ง คะแนน รายได้ในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาคือ ศูนย์ ล้านดอลลาร์ ไม่ทราบรายได้ล่วงหน้าในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้า และนี่เป็นผลลบต่อบริษัท การประเมินตัวบ่งชี้ยอดขายที่คาดการไว้ในอนาคตเปรียบเทียบกับตัวบ่งชี้ในหมวดย่อย แย่ ลบหนึ่ง คะแนน อัตรากำไรจากการขายอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ โดยมีค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยที่ แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ร้อยละ แปดจุดเก้า การประเมินความสามารถในการทำกำไรเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ยอมรับได้ ลบ ศูนย์จุดห้า คะแนน ส่วนแบ่งของบริษัทในแง่ของจำนวนพนักงานในหมวดย่อยคือร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเจ็ด ซึ่งน้อยกว่าส่วนแบ่งของมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ และข้อเท็จจริงนี้สะท้อนถึงความแตกต่างระหว่างมูลค่าการแลกเปลี่ยนของบริษัท NextDecade Corporation อาจจะไปสู่การตีราคาใหม่ จำนวนเงินทุนตลาดสำหรับพนักงานแต่ละคนของบริษัทเท่ากับ แปดสามหกหกศูนย์ศูนย์ศูนย์ ดอลลาร์ และสำหรับหมวดหมู่ย่อย สามล้านห้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดแปด การประมาณมูลค่าตลาดทุนต่อพนักงานเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทประเภทย่อย ทนได้ ศูนย์ คะแนน จำนวนกำไรสำหรับพนักงานแต่ละคนของบริษัทคือลบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าจุดห้า พันดอลลาร์ โดยมีค่าเฉลี่ยในหมวดหมู่ย่อย สองร้อยเก้าสิบสามจุดหนึ่ง พันดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทคือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ การประมาณกำไรต่อพนักงานเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย ทนได้ ลบ ศูนย์จุดห้า คะแนน รายได้ของบริษัทต่อพนักงานคือ ศูนย์ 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 ดอลลาร์ ในหมวดหมู่ย่อย สามสิบ สามสิบ ศูนย์ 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 ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การประมาณส่วนแบ่งรายได้ต่อพนักงานบริษัทเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทประเภทย่อย ทนได้ ลบ ศูนย์จุดห้า คะแนน หุ้นขาดอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เทียบกับค่าเฉลี่ยประเภทย่อยที่ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ นี่คือการประเมินความเสี่ยงของการบีบสั้น ตัวบ่งชี้ทางเทคนิค อาร์ เอส ไอ สิบสี่ แสดงระดับร้อยละ สามสิบแปด ของบริษัท NextDecade ในขณะที่หมวดหมู่ย่อยระดับนี้อยู่ที่ประมาณ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยหลักทรัพย์ประเภทย่อยจะมีมูลค่าเท่ากับหุ้นบริษัท NextDecade เปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงของราคาหุ้นของบริษัท NextDecade Corporation และบริษัทประเภทย่อย เราเห็นว่าในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาหุ้นของบริษัท NextDecade Corporation มีพลวัตลบร้อยละ สิบเก้าจุดสี่ เทียบกับการเปลี่ยนแปลงราคาในหมวดย่อยลบ สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ สิ่งนี้ไม่ได้ระบุสิ่งใดอย่างชัดเจน แต่จำเป็นต้องคำนึงถึงข้อเท็จจริงนี้ ผลลัพธ์ ลบ เก้าจุดห้า จาก สิบ คะแนนคะแนนเฉลี่ยสำหรับหมวดย่อยคือ ศูนย์จุดเก้า คะแนน หากคุณมองอย่างกว้างๆภายในตลาดหุ้นสหรัฐโดยรวม เราสังเกตได้ว่าผลลัพธ์โดยเฉลี่ยของตลาดหุ้นสหรัฐโดยรวมคือ ศูนย์จุดสาม จุด เทียบกับคะแนนลบ เก้าจุดห้า ของบริษัท NextDecade Corporation ลองดูตารางคำสั่งซื้อที่คุณสามารถใช้ได้ ลิงก์ไปยังตารางนั้นอยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ ตารางคำสั่งซื้อประกอบด้วยการตัดสินใจทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากข้อมูลและระบบอ้างอิง GURU.Markets การเข้าถึงตารางคำสั่งซื้อนั้นฟรีและเปิด ลิงก์ในความคิดเห็นที่ปักหมุด จากการวิเคราะห์หุ้นของบริษัท NextDecade GURU.Markets เปิดคำสั่งซื้อด้วยเหตุผล NextDecade นี่เป็นหนึ่งในบริษัทที่มีมูลค่าสูงเกินไปที่สุดในประเภทย่อย จำเป็นต้องเตือนไว้ก่อนวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม เราเผยแพร่คำสั่งซื้อ ทิกเกอร์ ซี เอ พี แอล ระบบการให้คะแนนอ้างอิง GURU.Markets มีการตัดสินใจเกี่ยวกับคำสั่งซื้อนี้ ปิดคำสั่งซื้อการสูญเสียครั้งสุดท้ายคือร้อยละ สิบสองจุดสี่ ขอขอบคุณทุกท่านที่ชมวิดีโอนี้และใช้งานระบบข้อมูล GURU.Markets คุณคือผู้ชมที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกอย่างแท้จริง